คลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ เริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบ ตัวนี้เรียกว่าใบมีดแบบแผ่นเรียบมีกล่อง ตัวนี้สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-2 คมนะคะ ตัวนี้จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบมีกล่องใบมีดกว้าง8 เซน1คมนะคะ ตัวนี้คือจะได้ไปคือครบชุด มีขา มีตัวกล่องแบบนี้เลยนะคะ ตัวกล่องนี้สามารถใส่ผักผลไม้สมุนไพรได้นะคะ เวลาสไลด์ก็เอาผักผลไม้ใส่ลงไปในกล่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ถูไปที่ใบมีดแบบนี้นะคะ ตัวกล่องนี้ลื่นปื๊ดนะคะ ใช้งานง่ายไม่ต้องกลัวมีดบาดมือเนาะ ตัวกล่องนี้ก็สามารถถอดเข้าถอดออกล้างทำความสะอาดได้นะคะ ตัวงานเป็นงานไม้สักทั้งอัน แล้วก็ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมนะคะ ครบชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นใบมีดแบบเส้นนะคะ ตัวนี้เป็นมีดเส้นใบมีดกว้าง 8.5 เซนขนาดเส้นอยู่ที่3x2 มิล ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ มะละกอนะคะตำส้มตำเนาะ ตัวนี้เป็นงานไม้สักทั้งอันเช่นกันนะคะ มีดเส้นนี่ก็ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ ส่วนขนาดเส้น ลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตั้งแต่2x2 มิลขึ้นไปนะคะ ตัวนี้มีดเส้นนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบ ตัวนี้เป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 6.5 เซนทั้งหมดเลย ไซส์นี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบ มีดสามารถปรับหนาบางได้ สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-10 คมนะคะ วันนี้ก็จะมี 2 คม 3 คม แล้วก็ 4 คมนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบ ผักผลไม้อย่างอื่นก็สามารถสไลด์ได้นะคะ อย่างเช่นเผือกมันฟักทอง แต่ว่าถ้าเป็นหัวใหญ่ๆ เราก็ต้องผ่าหัวเนาะ ถ้าเป็นมีดไซส์นี้นะคะ มีดร้านเราก็มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับ จำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมีดไซส์เล็กเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นการแนะนำมีดสไลด์นะคะ ของเราทำเองขายเองนะคะส่งด่วนเอกชนทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ งานของเราการันตีเรื่องคุณภาพนะคะ ใช้งานได้จริงทุกอันเนาะ ย้ำนะคะ ของเราทำเองขายเองค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ